Shut up Shut up เขียนนะโจรสลัดหรือทหารเรือ โจรสลัดผมอยากเป็นลูฟี่นะครับ ต่อไปนี้วันนี้ก็จะมา เล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะฮะใน map Blox fruit ซึ่งนะฮะ ก็ขอรับเฟซเลยนะกันนะครับ นี่นี่ไอ้เจ้าตัวเชี่ย เจ้าตัวภูเขา ตอนนี้ ปิดเสียงไปเลยไปดีกว่า โอเคนะฮะ ก็จะได้ยินเสียงผมคนเดียวนะ โอเคนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยคือ แชงคูด นะ ผมไม่ได้ดูในอนิเมะนะ ผมดูในมังงะ ผมเห็นแชงอ่ะ ผมแดง แม่ง แต่สมัยก่อน โอ้โห กราฟิกน้อยมาก สมัยนี้ โอ้โห กราฟิกโคตรเยอะเลย นะครับ ตอนนี้เราก็มีเลเวลทั้งหมด2นะ มันสามารถปรับไอ้นี่ได้ไหม มีเลเวล5แล้ว โอเค ตอนนี้ผมจะ อัพอะไรดี อัพการป้องกันดีกว่า จะได้เป็นแม่ไม้มวยไทย <laughs> แล้วก็อัพอันนี้ประมาณ5อันนี้4เอ้ยนี่5ดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมมีเงินประมาณ652 บาทนะ ไปฆ่าโจรต่อ แล้วก็ล้วงกระเป๋ากางเกง เอาตังมานะ เมื่อกี้นี่ผมพูดว่า ล้วงกระเป๋ากางเกง ของโจรนี่นี่นี่ เอาเงินมาซะดีๆ ผมคือโจรสลัด โจรสลัด โจรสลัดผัก เออ นี่แน่ นี่แน่ นี่นี่นี่ โอ้ยโจรกระจอกไง นี่แน่ ตายซะ เนี่ยโคตรกระจอกเลย โอ้โคตรกระจอกเลย1,200เนี่ย โหลงกระเป๋ากางเกงได้เงินเยอะจริงๆ และมีหัวหน้าโจรภูเขาไหมเนี่ย มีบอสไหม นักสู้อ่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าไอ้นี่ bandit แปลว่าโจรเนาะ เลเวล5ก็ดี โอ้ยตกน้ำตกน้ำตาย เอาไม่ เอ้ นี่ หมัด เข่าศอก หมัดเข่าศอกตายซะ แม่ไม้มวยไทยมันดีจริงๆ โอ้ต่อยปิวเลย แม่ไม้มวยไทย ตอนนี้นะฮะก็เลเวลประมาณ8แล้วเนาะ โหไอโจรกระจอก นี่ไง ต่อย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  ในเฝ้าคุยกับ ลากมูซะ อัปดาบบ้านเนาะ ก็ ตรงนี้อะไรเนี่ย Blox fruit ดิฟ ซอสดิฟอะไรวะ มีคาตานะ สวัสดีเพื่อนนักดาบ คาตานะหรืออะไรวะเอาคาตานะแล้วกันนะ โซโล อ๋อ skill จะเหมือนไอ้ดาบแล้วว่าดาบของบากี้อ่ะ แต่ผมไม่เอาบากี้ นี่ โหโคตรเท่เลยว่ะนี่ เวง โอ้ ก็ดีใช่ได้ เออไหนวะ สวมใส่ ว้าว กับ quest โหที่นี่มันกระจกชิบเลย ชวิง ผมดูตอนถึงไอ ภาคฟิล์มเรดและ แม่งโคตรอุตะ ผมไม่อยาก spoil อ่ะ เอาเป็นว่าทุกคนก็ไปดูเองนะผมไม่อยาก spoil เดี๋ยวช่องนี้กลายเป็นคลิป ช่องอนิเมะ spoil แล้ว ไม่ดิมังงะ spoil เพราะว่าผมชอบดูมังงะเนาะ มันเกี่ยวอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย Next Quest บ้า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  Next Island เหรอ เฮ้ย Next Island Next Island คือโอ้ย โอเค อันนี้อะไรเข็มทิศ กดไปไม่ได้ด้วย โอเคคนขายเรือเอาเรือฟรีหรือว่าเรืออะไรเรือฟรีนะ เฮ้ยมัน เรือของลูฟี่ตอนแรกๆนี่หว่า ของลูฟี่ตอนแรกๆนี่หว่าเออจำได้อยู่ ไปเกาะไหนดี ไปเกาะไอเกาะป่านั่นดีกว่า เผื่อจะมีอะไรเนาะ ใช่ไหม ตอนนี้เราก็ถึงเกาะแล้วเนาะ อะไรอ่ะ คนนั้นคือใคร Save Home Point คืออะไรอ่ะ เออกดยอมรับไปเถอะ เฮ้ยอะไร Boat driver อ๋อคนขายเรือ แล้วที่ไม่มีอะไรบ้าง กดเข้าไป Monkey กอริลลากอริลลา king กอริลลา king ต้องใช้เลเวล20ก่อนเหรอ เอา monkey ก่อนก็ได้ เลเวล10ตรงกับผมเลย โอเค แล้ว monkey อยู่ที่ไหนวะ นี่ใช่ไหม monkey เลเวล14ชิบหายอะ โหโคตรอื่นเลย แต่มันก็ฟันรัวดีนะ เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย พลังเหลือน้อย โอ้โหเสียดายว่ะ มาดีดิ ฮึบ ทำไมมันตีไม่ได้วะผมจะโกงซะหน่อย ได้11แล้ว อะไรวะ มันฟุตดิสคอยอะไรวะ การตีของ อ๋อ จะสุ่มผลใช่ไหม คุณต้องเลเวล50ก่อนนะ ทำไมมันเยอะจังวะ ยังงงเลยว่าไอ้ล่างขวามันคืออะไรเนี่ยไอ้มาตาลี่เนี่ย มาตาลี่7เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร เนี่ยหมัดผมเนี่ยเป็นมาตาลี่8เนี่ย เขาไว้ทำอะไรวะ เนี่ย8แล้วเนี่ย8แล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาดูน่าจะเป็น9เย้ได้ไป12แล้ว เอาเลือดหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็อัพดาบ ทำไมค้างวะ อ๋อ โอ้วายเนี่ยผลแสงเหรอ คิซารุครับ พี่ครับคิซารุ ผมอยากเห็นดาบพี่จังเลยครับ พี่ครับส่งผมให้หน่อย ผมจะเป็นเด็กขอทาน อุ้ย อันนี้มันจะเกรียนผมมาก ไอ้นั่นน่ะจะมาแกล้งผม ไอ้เหี้ย ฟักจู นี่แล้ว15แล้ว อะไรวะเนปเควสบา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  เนปเควสสามารถสู้กับกอริลลาหรอ ใช่ โอเค โอ้ยติดกำแพง อะไรวะกอริลลาคิงเหรอ กอริลลาคิงเลเวล25เฮ้ย โหเดินจากหลอดเท่เหมือนคล้ายๆคนใจเกเร นี่แน่ ไอหัวฟักดู ผมคนฉลาดนะฮะเห็นไหมผมคนฉลาด เป็นไงคนฉลาด คนที่ฉลาดที่สุดในโลกเอสติดนิวตัน แป๊บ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 นี่ตายโห กด เลเวล16แล้วเย่ เพียว นะฮะขอฟาร์มไอ้นี่ ทั้งหมดก่อนนะครับโอ้ยไอ้นี่มาแย่งฟาร์มผมอ่ะ ไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่เนี่ยนี่เนี่ย เอาวะ โอ้ย นี่ฟาร์มอะไรอ่ะ ไอ้เชี่ยมัด2 รุม 1ไม่ใช่ลูกผู้ชายว่ะ2 รุม 1เหรอ2 รุม 1เหรอ ตายไปดิ นี่เพื่อนเองตายแล้วเองก็ต้องตายด้วยบร โอ้ยไอ้นี่มาแกล้งผมอีกแก ก็หู เดี๋ยวถ้าผมเก่งๆนะผมจะฆ่าแก อีนี่ชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ What the fuck โอ้โห ต้องเช็คดูเลยว่าใครเป็นคนมาแกล้งผมเนี่ย ไอ้บักหัวควายกอริลลา ว้าว ตกตายไปซะ เนี่ยผมโคตรเกลียดไอ้ toxic มาก มันชื่อเลยนะ G ใช่ไหม G S อย่างหนึ่ง G A S M ใช่ใช่ใช่คนนี้ คนนี้ฉันเกลียดแก แม่งแย่งฟาร์มผมมากรู้กว่าจะฆ่าได้คู่ตัวหนึ่งแม่งผ่านอุปสรรคมาแค่ไหนเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ทำไมไม่ใช่เทคนิคคนฉลาดวะ เออว่ะ คนเทคนิคฉลาด แต่นี่จะหาแดกยากหน่อยนะ โอ้เฮ้ยก็ ขอเข้ากอริลลาคิงก่อนจบคลิปนะครับ What ตึดเชเมน ตอนนี้เรียบร้อยครับ บ๊ายบายครับ